โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมออยซ่า ซี พี ยู เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวแพ็ค ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ก็วันนี้ ก็นี่ครับ ก็จะได้ของประมาณนี้นะ เป็น กาชาสิบห้าลูกนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนโคมนะครับ เป็นโคมห้าอันนะครับ แล้วก็ได้ ซี แม็ก ห้าอันนะครับ แล้วก็มี อ่าเป็น เด็กอีกหรือเปล่านะ ที่มันเป็นชุดแล้วก็พรีเมียมเจ็ดวันนะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่าจะเกลือไหมนะครับ เพราะผมเปิดไปอีก ไอ ดี หนึ่งแล้ว ก็คุ้มอยู่นะครับ คุ้มมากเลยนะครับ ก็วิธีเปิดนะครับ ตัวเนี้ยก็เปิดใน safe zone ได้นะครับ แต่อันเนี้ยต้องเปิดนอกนอก safe zone นะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการเปิดโชว์กันเลยนะครับ ว่าจะคุ้มไหมนะครับ แต่การันตีว่าคุ้มแน่นอน เราเติมไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะ ก็ เปิดไปอันแรก อ่ะ โอเคให้สุ่มแบบนี้นะ แล้วเราก็ โอ้โหได้ ดี เอ็กซ์ นี่ถ้าได้ถ้าได้อ่าอะไรวะ snowball นี่ก็คุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ ก็ ดี เอ็กซ์ มาสามสิบอันก็คุ้มนะครับ ก็ขายได้ประมาณสิบบาทนะ ดี เอ็กซ์ สามสิบบาทครับ ไป ลุย snowball โอ้โห ตาแหนกสามสิบไปหกสิบ ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ก็ ลุยต่อนะครับเหลือสิบสามอัน เฮ้ย ไป เฮ้ย โอ้โหได้ snowball นึกว่าได้ แผ่นครับถ้าได้แผ่นครับสกาก็สองพันกว่าบาทนะครับ snowball ก็คุ้มนะครับ ก็ขายได้ลูกละประมาณสิบห้าบาทนะครับ โอเคเราไปเปลี่ยนเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเปิดแล้วกัน มาเปิดตรงนี้แล้วกัน โอ้โหได้แม็กอีกแล้ว ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะถ้าได้แม็กไม่คุ้มนะครับอย่างอื่นคุ้มอยู่แต่แม็กไม่คุ้มนะ C Max ครับก็ได้อยู่นะ C Max เท่าไหร่ C Max สิบอันนะครับ ก็เท่ากับสิบบาท ไปต่อ โอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้มอันนี้ไม่คุ้มนะเราเปิดบนหลังคาบ้างมา เปิดบนหลังคาน่าจะได้ของดีกว่า สี่สิบจริงๆมันขายประมาณลูกละแปดเก้าบาทนะอันเนี้ยสิบห้าลูกแปดบาทเท่าไหร่อ่ะ ก็ร้อยยี่สิบ อืมใช่ร้อยยี่สิบบาท ก็เติมมาร้อยยี่สิบสองอ่ะได้แต่ลูกนี้แล้วก็ขายก็คุ้มละ โอเคเปิดต่อครับ เอ้ยมาอีกโอ้โห snowball ก็คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มเปิดบนหลังคาดีว่ะ อุ้ยอุ้ย เออได้อยู่ อันละสิบเอ็ดบาทเอ้ย สิบอันเลย อันเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยคุ้มปะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน คุ้มปะวะ
Channel switched.
เฮ้ยถามถามหน่อยได้ได้ได้ของไอ
ครับผมนะพี่
ไอเศษเศษสกาไนท์สิบอันมันคุ้มไหม
User disconnected from your channel.
เอาไว้คราฟอ่ะมันมันคุ้มไหมครับ โอเคไม่เป็นไรน่าจะคุ้มแหละ
Channel switched.
เฮ้ยมาวะ ไปต่อครับ โอ้โหซีแม็กนะก็คืนทุนแหละ สามสิบอันละ โอเคลุยต่อนะเหลือกี่อันเหลือหกอันนะยังเหลือหกอันนะครับ ไป เฮ้ยเออ ขายได้ร้อยห้าสิบมาดิเออ ตีแคปโชว์เพื่อนแป๊บมาดิ เฮ้ยแบบนี้สิครับมันก็สวยสิครับ มันก็สวยสิครับแบบนี้ เออแต่เศษแผ่นคราฟมาคุ้มเลยนะครับก็ขายได้ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะอันเนี้ยร้อยห้าสิบอันนี้สามสิบอันนี้สิบบาทก็รวมๆก็เนี่ยอันรวมๆอันนี้ก็อีกสามสิบบาทนะรวมๆก็สองร้อยกว่าบาทแล้วอ่ะเหลือของอีกตั้งเยอะอันนี้น่าจะขายได้ประมาณ อันละสิบเอ็ดบาทหรือเปล่าอันละสิบบาทหรือเปล่านะก็สิบอันก็น่าจะร้อยหนึ่ง ร้อย ก็เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองร้อยยี่สิบประมาณ ประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วอ่ะ มาดิ ลุยครับต่อครับ เอ้ยได้กล่องนี้อยู่ ไม่กี่อัน เอ้า เอ้าอ๋อกล่อง อ๋อกระเป๋าเต็ม อ๋อเกือบเกินบ่าอยู่ทำไมมันไอ้นี่วะ โอ้โหโคตรคุ้มเลยเปิดบนหลังคานะเป็นเคสเป็นเคสเป็นเคสด้วย ได้สูตรแล้วได้สูตรแล้ว อ่ะเก็บของก่อน เก็บของห้องนี้ก่อนอ่ะ อ่ะ แล้วคุ้มแล้วเราคุ้มละไม่ต้องห่วงละได้พรีเมียมด้วยเจ็ดวันนะครับ อ่าได้กล่องนะครับ กล่องก็ตอนนี้เห็นเขาขายกันประมาณ สี่บาทนะครับประมาณสี่สามสี่บาทนะกล่องเนี้ยไอ้กล่องดำๆเนี่ยดูว่าจะได้กี่กล่องนะ โอเคได้หกกล่อง ก็ประมาณยี่สิบบาทนะตีไปยี่สิบบาทกลมๆอ่าได้ยี่สิบ <coughs> เราก็เปิดจะเปิดต่อนะฮะ <coughs> สโนว์บอลอีกลูกนึง มา สิบห้าบาทด้วย ไปต่อครับไม่รอแล้วนะโอ้โหทีแม็กเอออย่างดีเกือบได้แม็กสามสิบ เฮ้ย เหลือสองลูกนะ แล้วเราก็ไป สโนบอลอีกลูกหนึ่งผมจัดเซ็ตเซตนี้สี่เม็ดละ ไป อื้อหือสุดท้ายไม่คุ้มเลยครับ โอเค เหลืออันนี้อ่าน แล้วเราก็จะไปเปิดนอกเซฟกันนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ ผมจัดจะบอกเลย ใครไปเติมพลาดนะครับ ไอ ดี หนึ่งเติมได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครมีหลาย ไอ ดี ก็คุ้มไปเลยนะครับ อ่ะเหลืออีก ทานนะครับ ก็ขอของไอดีหน่อยแล้วกัน อันนี้ลุ้นพวกกระเป๋าพวกตู้นะครับ กระเป๋าพวกตู้แล้วก็ เอ่อ พวกอะไรอีกอะเยอะอยู่อะอันนี้น่าลุ้นอยู่ห้าได้ห้าเนี่ย พรีเมียมมาเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปนอกเซฟกันนะ เพื่อจะเปิดตัวนี้นะ ตัวนี้มันเปิดในเซฟไม่ได้นะครับ มันต้องเปิดนอกเซฟนะ เราวิ่งไปเปิดนอกเซฟกันนะครับ ก็ พลาดนะครับ ก็เมื่อกี้เราได้ประมาณเกือบสามร้อยบาทนะ เราเติมไปแค่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบสองคุ้มจัดได้พรีเมียมอีกเจ็ดวัน โอ้โห คุ้มมากครับทุกคน ใครไม่เติมพลาดนะครับ ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หนึ่งหนึ่งครั้งนะ หรือใครจะไปเติมชุดเซ็ตพันสองก็ได้นะ คุ้ม อันนั้นก็คุ้มเหมือนกัน หรือเปล่า เออ น่าจะคุ้มอะน่าจะคุ้มน่าจะคุ้ม นั้นเติมพันสองมันได้ ห้าพัน จี ซี นะครับ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร กาชาอีกหกสิบอันนะครับ ก็รวมๆก็คุ้มอยู่อะ ซี แม็ก ดี เอ็กซ์ อีกร้อยห้าสิบอัน ซี แม็ก ห้าสิบอัน คุ้มคุ้มอันนั้นเติมพันสองก็คุ้ม เติมได้สองครั้งต่อ ไอ ดี แต่ถ้าเติมร้อยยี่สิบสองบาทก็หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี นะครับ มา เราได้เวลามาเปิด ไปไปแรกลุยเลย ไม่รอละ เฮ้ย ทำไมนานจัง ทำไมนานจัง มันล็อกหรือเปล่า มันล็อกหรือเปล่า โอ้โห ขนมนะฮะ ล็อกจัดเลยอะ อะไรวะ อาหารเฉยเลย โอ้โห โคตร โคตรเกลือเลยเนี่ย ไปอีกรอบนึง ไป ขอตึงๆหน่อย เบ็ดก็ได้อันนึง โอ้ ขนมอีกแล้วเหรอ กระเป๋า โอ้โห ดีเอ็ก โอ้โห เปลี่ยนวะ สิบห้าอัน โคตรเกลือ โอ้ ไป เฮ้ย สามอันนะ อยากเกลือเลยขอคุ้มๆหน่อยเออกล่องดำมาสวยเกลียนวะ สองอันเหรอ เหลืออีกสองอันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสับไปช่องหกแล้วกัน มา เอานะเอานะเส้นเหลืองเส้นเหลืองตรงกลางตรงกลาง ไป มาแล้ว ยังไง ยังไง เอ้ยกระเป๋ากระเป๋าอ้าวเฮ้ยกระเป๋านิดเดียว เฮ้ย เดียวแค่ห้าสิบอันคุ้ม เดียวเก้าสิบอัน อันบาทเท่าไหร่วะประมาณเกือบยี่สิบบาทคุ้มคุ้มคุ้มมาอีกรอบหนึ่ง ขอดีๆหน่อยนะกระเป๋าอะไรก็ได้ที่แบบตู้ก็ได้อะ สุดท้ายละ ตู้ไปเบ็ดก็ได้อะเบ็ดเบ็ดเอาเบ็ดดีกว่า ยี่สิบบาท เบ็ดพรีเมียม ได้อะไรได้ซีแม็กได้ลูกบอลคือ อุ้ยทำไมไม่เอาลูกบอลให้วะคืออะไรลูกบอล โอเคครับก็ได้ซีแม็กอีกสิบห้าอันวู้ฮู้ ก็สรุปเลยนะครับก็ รอบนี้นะครับเติมไปแค่ ร้อยยี่สิบสองบาทนะจริงๆต้องเติมร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ไปแลกมาร้อยยี่สิบสองบาทนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าได้อะไรบ้างคุ้มไหมประมาณราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ดูแล้วนะก็น่าจะคุ้มแหละคุ้มสุดๆแหละ ได้มาสามร้อยเกือบสี่ร้อยอ่ะ โอเคเราสรุปยอดกันนะครับ ก็คุ้มแล้วแหละเดี๋ยวเปิดกล่องน้ำต่อเลยไหมทุกคนเดี๋ยวไปไปสรุปยอดก่อนเปิดกล่องน้ำต่อ ผมเคยเปิดได้ซิกนะเยอะสุดได้ซิก บอกห้าสิบบาทห้าสิบห้า เนี่ยใครที่เปิดได้อาหารแบบเนี้ยเกลือจากบอกผมบอกเลย แต่ได้ซีแม็กเดย์ก็คุ้มอะ คุ้มคุ้มคุ้มห้าได้เท่าไหร่ดีหนึ่งสิบห้าไม่ได้เอดีสิบห้าวันที่แรกอะ โอเคเราสรุปยอดกันนะฮะถ้าใกล้กับไรไปขายปุ๊บเราก็ไปขายดีไก่ไปเติมเพิ่มนะครับใครที่สนใจนะมี ไอ ดี ไก่นะที่ยังไม่เติมนะครับเอาผมเติมให้แล้วก็เดี๋ยวผมขอแค่ของนะครับส่วนพรีเมียมเอาไปเลยเจ็ดวันฟรีๆนะครับ แล้วก็เหลือ เหรียญไว้แลกของด้วยประมาณ สามสิบแปดเหรียญนะ เอ้ยไม่ใช่ดิประมาณยี่สิบแปดนะประมาณยี่สิบแปดเหรียญ ไว้แลก ของข้างหน้าภายหน้านะครับ ก็โอเคมาสรุปยอดกันนะครับ ก็ได้ซีแม็กมาทั้งหมดหกสิบชิ้นนะครับหกสิบชิ้นก็ตีไปหกสิบบาทนะ ก็ตีไปหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ส่วนสตาร์เน็ตหกสิบนะครับ ก็ตีไปสองอันบาท เอ้ยสองอันบาทแล้วกันสองอันบาทก็ประมาณยี่สิบบาทนะ ก็รวมเป็นแปดสิบบาทแล้วนะครับ แปดสิบบาทแล้วครับ แล้วก็แปดสิบบาทเด็กได้ประมาณประมาณ ร้อย ประมาณร้อย ตีไปเก้าเก้าสิบอันมันมันเท่ากับสามสิบบาทนะเก้าสิบอันสามสิบบาท เก้าสิบอันประมาณสามสิบห้าบาท ตีไปสามสิบห้าบาทนะครับ สามสิบห้ากับแปดสิบก็เป็นร้อยสิบห้านะ ร้อยสิบห้าส่วนกล่องดำครับ กล่องดำราคาประมาณกล่องตีไปกล่องละสามบาทนะ ถูกที่สุดละสามบาท เกียวได้เท่าไหร่นะร้อย ร้อยสิบห้าบาท <coughs> กับอีก แปดสามเท่าไหร่แปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่ร้อยร้อยสามสิบเก้าบาทแล้วนะครับ ก็ได้มาร้อยสามเก้าแล้วนะครับร้อยสามเก้าอ่าไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้นะ คุ้มเลยนะครับ อ่า ก็มีแค่นี้นะ <coughs> เราได้มาร้อยสามสิบเก้านะครับร้อยสามสิบเก้าบาท อันนี้ลูกละสิบห้านะครับ ก็ตีไปหกสิบบาทนะครับร้อยสามเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ก็ตีไปชิ้นละสิบบาทสิบชิ้นก็หนึ่งร้อยนะครับ หรือเปล่าวะมันราคานี้ไม่แน่ใจนะอันเนี้ย เดี๋ยวดูดูแลกของก่อน คือสกา นี่นะสกา อะไรใช้สกาในแรกอันหนึ่ง ใช่ปะวะอ๋อเอาไว้คราฟพวกสไนเนี่ย โอเคน่าจะราคามัน สิบบาทนะเห็นขายกันนะสิบเอ็ดบาทนะก็ตีไปสิบบาทก็เป็นร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับร้อยเก้าเก้าร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยเก้าเก้าอันนี้ร้อยห้าสิบบาท ตีไปร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ขอรับการร้อยห้าสิบนะ ก็ร้อย ใช่นะ ร้อยเก้าเก้าปุ๊บสองเก้าเก้าสามเก้าเก้า ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็กำไรประมาณ สามร้อยนะครับคุ้มนะครับรอบนี้ ก็ได้พรีเมียมอีกเจ็ดวันนะยังไม่นับนะ ก็สรุปเลยนะครับ คุ้มนะครับทุกคนคุ้มคุ้มนะครับก็คลิปนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดส่งท้าย กล่องดำนะครับเราจะไม่เอาไปขายนะเราจะมาเปิดโชว์นะเผื่อแบบ ได้คลิป เอส พี ไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แปดกล่องนะครับดูครับว่าจะได้อะไรผมจะเปิดทีละกล่อง ไอ เอ็ม ไอ ครับช็อตเหี้ย มาดีมาดี โอ้โห กล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องห้า โอ้โห ได้แค่ ไอ เอ็ม ไอ นะ ไอ เอ็ม ไอ ยี่สิบห้าบาทนะครับโอ้โหเปิดแล้วสวยเลยครับทิ้งก่อนดอกบัตรดอกขยะดอกขยะ โอเค แล้วก็ส่งท้ายด้วยเปิด ไอ เอ็ม ไอ Show หนึ่งกระบอกนะครับ ก็สรุปว่าคลิปนี้คุ้มนะครับ ก็ ฝากรับชมคลิปต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นเพื่อเป็นประโยชน์เป็นคลิปอะไรให้กับแกผมนะครับ เดี๋ยวทำคลิปดีๆให้รับชมนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ